สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สวนผสมผสานนะครับ ที่ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่นะครับ พื้นที่ขนาดเล็กนะครับแต่เราสามารถปลูก ผักและก็ผลไม้นะครับ ได้มากกว่า 20 ชนิดเลยนะครับ นี่จะเดินพาเดินดูกันนะครับ นี่นะครับเบื้องต้นก็จะมีพริกนี่นะครับพริกก็ดกนะครับลูกสีแดงสีเขียว มีมะเขือนะครับ นี่มะนาว มะนาวแป้นนะครับ มะละกอนี่นะครับมะละกอก็ดกนะครับ นี่ดกมากต้นหนึ่งเห็นไหมครับ นี่ครับ มะยงชิดนะครับ มีมะนาวไร้เมล็ดนะครับ มีถั่วฝักยาว กินได้แล้วนะครับ มีกล้วย นะครับ อย่างที่บอกครับสวนผสมผสานนะครับ พื้นที่เล็กนะครับ แต่สามารถปลูกได้หลากหลายนะครับ ผักและก็ผลไม้นะครับ มากกว่า 20 ชนิดเลยนะครับ อยู่ที่การวางแผนแล้วก็ ก่อนปลูกนะครับ ว่าจะลงอะไรตรงไหนนะครับ จะทำให้เราปลูกได้เยอะนะครับ อย่างที่บอก พื้นที่เล็กแต่ปลูกได้ผักและก็ผลไม้นะครับ มากกว่า 20 ชนิดนะครับ นี่ที่เราปลูกมาประมาณ 6 ปีแล้วนะครับ ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ นี่มะละกอมะนาวนะครับ ผักต่างๆนะครับ นี่ จากฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ สวัสดีครับ